จบไปแล้ว
อี พี สองเรื่องราวมากมายนะ
ถือว่าถือว่ากราฟพุ่งอยู่นะจากจาก
จริง
อี พี หนึ่งกราฟพุ่งนะเส้นเรื่องแบบคืบหน้ามันมันมันมี
เออ
มันทำให้คนดูอย่างเราอ่ะได้ได้ลุ้นแล้วก็ได้เอาใจช่วยตัวละครไปเรื่อยๆอ่ะมันมันยังมีอะไรให้เราได้รู้สึกว่าแบบตื่นตาตื่นใจแบบหัวใจสูบฉีดอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเขาทำได้ดีเลย
เออ
กับ อี พี สอง
อืม
ทิ้งทิ้งหินไว้เยอะมากด้วยเนาะ
ใช
จริ่งหลายเรื่องเนาะมีหลายประเด็น
หลายหลาย หลายหลายประเด็นเลยอ่ะ
ใช
ไปที่อะ
่
อืม
ไรก่อนเดี๋ยวทุกคนไปที่ปมครอบครัวก่อนละกัน
อ่ะได้เธอ
เอาครอบครัวก่อน
เธอฉันฉันฉันชอบมากกับกับกับปมกับปมครอบครัวเพราะมีความรู้สึกว่าพอเราดูซีรีส์เรื่องเนี้ยที่เขาเล่นประเด็นครอบครัวแล้ว
อืม
มันฉันในส่วนตัวมันมีความรู้สึกว่าพอเราเห็นครอบครัวเนี้ยจากผ่านการแสดงจากซีรีส์เรื่องเนี้ยมันมันมีมันมีความรู้สึกว่ามันยังมีเกราะของความอบอุ่นครอบอยู่บางๆอยู่อ่ะมันมันมันไม่ได้เป็นครอบครัวที่แตกร้าวหรือว่าครอบครัวที่สั่นคลอนอ่ะแต่มันยังเป็นครอบครัวที่อาจจะอยู่กระจัดกระจายกันไม่ได้รวมกันเป็นกลุ่มก้อนแต่มันมีกรอบของความอบอุ่นครอบอยู่ในสมาชิกของทุกคนน่ะเพียงแต่ว่าตอนเนี้ยแต่ละคนมันมันอาจจะต้อง ขยับเข้ามาใกล้กันเพื่อสื่อสารหรือเพื่ออะไรสักอย่างเพื่อให้เกราะมันแข็งแกร่งขึ้นน่ะแต่มันยังมีความมันยังมีอะไรบางอย่างที่มันครอบอยู่ให้ดูความอบอุ่นความสัมพันธ์พี่น้องความสัมพันธ์พ่อลูกหรือพ่อกับแม่ที่ มีมันยังมีอะไรบางอย่างที่มันทำให้เราเห็นถึงความอบอุ่นที่ซ่อนอยู่เล็กๆน้อยๆอ่ะในความรู้สึกส่วนตัวนะ
อืม มันเป็น
อืม
feel แบบว่าแม่ก็ยังเป็นห่วงลูกแหละคืออยากให้ลูกได้รับสิ่ง
จริง สำหรับแบบ
อืม
ดี
ครอบครัวไม่ไม่ได้สื่อว่าอบอุ่นแต่ครอบครัวสื่อถึงความเป็นการพยายามประคับประคองให้มันปกติที่สุด
ๆเออ ใช่
เออ
คือมันไม่มีความอบอุ่นหรอกเพราะว่ามันก็คือบ้านแตกแหละเอาจริงๆ
เออเป็น feel feel นั้น
อืม
เออพ่อแม่แยกกัน
คือ ใช่แล้วแถมแม่กำลังจะแต่งงานใหม่ด้วยเอาจริงๆ
แล้ว
อืม
คือเป็นประเด็นที่ค่อน
ถามว่าใต้ก็มีปัญหานะ
ข้างหนัก ใช่มันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างหนักคือไม่มีใครที่จะสามารถเข้าใจได้หรอกร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าถามนี่คือนี่ว่านี่คือใต้แน่นอนอะ
อืม ใช่ใช่
ถึงเวลาจริงนี่ก็คงแบบไม่สามารถที่จะใจเย็นหรือหรือเก็ตหรืออะไรด้วยความที่เขาปูมาตั้งแต่
อืม เออ
อี พี หนึ่งว่า แม่บอกว่าแกไม่ต้องรู้อะไรอะดีที่สุดคือเรา
ใช
อืม
ยังไม่ได้รู้ค่วามจริงจากฝั่งนั้นเลย ซึ่งเราเหมือนได้ฟังแค่
ฝั่งคุณแม่
เออแล้วต้าเองก็พูดเฉลยใน
รู้ว่าต้องแยกกันอ่ะเนาะ
ใช่ว่า
อืม
กลัวรู้สึกว่าพ่อยังรักอยู่เลยก็คือจริงๆคือใต้ก็แอบไบแอบฝั่งพ่อมากกว่าเพราะว่าเขามองว่าแม่เป็นคนที่เลือกที่จะเดินไปเพื่อมีครอบครัวใหม่
อืม
แต่ in
อืม
แล้วแม่ก็ไม่พูดอะไรเลยเนาะ
deep detail ที่ยังไม่เฉลย มันยังไม่ได้เฉลยออกมาคือนี่รู้สึกว่าตัวละครของแม่มีมิติอยู่คือทิ้งปมอะไรไว้ตั้งแต่
อืม อืม
อี พีหนึ่งแล้วว่า
ให้สงสัยตลอดเลยเนาะ
สงสัยให้สงสัยคือนี่แอบรู้สึกว่าอาจจะต้องมาขยี้อะไรในเรื่องของแม่แหละเพราะว่าทิ้งไว้ให้เรารู้สึกว่าแบบ
อืม
ค่อนข้างเยอะเนาะความ
เออ
background ของแม่มันยังไม่ได้เฉลยมาก
ใช่ ใช่แล้วก็หรือหรือสิ่งที่มันเป็นคอนฟ lict ที่แท้จริงของบ้านนี้อ่ะ อืมว่ามันคืออะไรกันแน่หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะอยากจะเฉลยอยากจะขยี้ลงไปอีกหรือเปล่าแต่สำหรับนี่นี่รู้สึกว่า
อืม
สิ่งที่ มันอาจจะทำให้พี่เต้ยรู้สึกอบอุ่นคือสิ่งที่ครอบครัวพยายามทำให้มันรู้สึกปกติ
บทสนทนา อืม
อืม
บทสนทนา
คือแม่เองก็ ทำให้ ทุกอย่างดูปกติทั้งทั้งที่รู้ว่ามันไม่ปกติ
อ่า
ลูกเองก็ไม่ได้ปกติมันไม่มีใครปกติในสถานการณ์นี้ไม่มีใครอยากกลับบ้านด้วยซ้ำเพราะว่าบ้านไม่ได้
อืม
อืม
เป็นบ้านว่ะมันเหมือนต่างคนต่างแบบ แยกย้ายกันไปเพื่อฮีลจิตใจตัวเองพอรู้ว่ากลับมาทุกอย่างก็ไม่เป็นเหมือนเดิมแล้ว เออยิ่งแบบพอแม่มาเหมือนแบบทำเป็นเหมือนจะเข้าใจเราแต่ลึกๆคือ ก็ไม่ได้เข้าใจขนาดนั้นเช่นในซีนที่แบบเออก็ไปเรียนต่อซีนู่นนี่นั่น
ไปเรียนต่อ
เออ
ใช่แต่ว่าด้วยด้วยหลายๆประโยคคือนี่รู้สึกว่าแม่มีความเป็น เป็นแม่ที่แท้จริงอยู่แม่หลายๆครอบครัวก็เป็นแบบเนี้ยคือรู้สึกว่าไม่อยากให้ลูกทำงานอยู่ในที่ที่เขามอง
อืม
เข้าไปในมุมมองของผู้ใหญ่ว่ามันอาจจะแบบไม่ work แต่ ปัญหาของทุกแม่เลยก็คือไม่เคยถามลูกจริงๆว่าแบบ
ว่าลูกชอบอะไรต้องการ
แล้วลูก
โอเคไหมชอบ
อะไร
enjoy
ไหม
ใช่สิ่งที่เขามองว่ามันไม่โออะสำหรับลูกมันโอไหมอันนี้คือสิ่งที่แม่ทุกบ้านเป็น ลืมตรงนี้ไปแล้วก็คิดว่าความหวังดีของเขาคือสิ่งที่ลูกต้องการที่สุดซึ่งแบบตีโจทย์ผิด
อืม
เออซึ่งเรา
อืม
อืม
รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของแม่ลูกคนเนี้ยยาก ต้องมีตัวกาวอีกเยอะมากๆแสงเทียนยังเอาไม่อยู่เลยอะ เอออาจจะต้องแบบค่อยๆประคับประคองกันไปให้มันดีขึ้นกว่านี้มากๆแต่อย่างที่พี่เต้ยว่าคือมันน่ารักตรงที่เขาพยายามที่จะให้มันปกติอ่ะมันก็
อืม อืม
อืม
เลยดูเป็นเส้นความสัมพันธ์ที่
ดูอบอุ่นเนาะยิ่งยิ่งแบบยิ่งชอบบทสนทนาของพี่น้องอ่ะเราเราเลยมีความรู้สึกว่าเออถึงถึงแม้แบบว่ามันจะมีแบบว่าพ่อแม่แยกทางกันแต่ว่าไอ้เส้นของไอ้ความสัมพันธ์พี่น้องมันยังมีความน่ารักมันยังมีความ
ใช่
อบอุ่นอยู่เล็กๆที่ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นเกราะบางๆที่มันครอบอยู่
อืม
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่า feel แบบพี่น้องเขาไม่ได้มีปัญหากันแหละเขาแบบ
อืมเขาเขาเข้าใจ
เขาอยู่ด้วยกันมาแบบเอออยู่เป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ดูดูดูใต้ไม่ค่อยได้ลงรอยกับแม่เท่าไหร่ก็คงจะเป็นเพราะสิ่งที่แม่ไม่ไม่ได้พูดออกมาไม่เลยไม่เข้าใจว่า
ใช่ เขาสงสัยไงเขาไม่เก็ต
แม่ต้องการอะไรเออ ใช
พอเขาไม่เก็ตเขาถามแล้วเขาไม่ได้คำตอบมันเป็นเรื่องปกติของคนนะแล้วมันก็ทำให้
่ ใช่ อืมเราก็ไม่เข้าใจ
ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เข้าใจอยู่ไม่พูดแล้วมึงจะมาต้องการให้กูเข้าใจในสิ่งที่มึงเลือกได้ยังไงในเมื่อมึงไม่บอก
อืม อืม อืมอืม
มันก็เลยทำให้สองคนเนี้ยเป็นคอนฟ lict แรง
ใช่
มัน
ถูก
แรงกันมาก
เลย
เหมือนเหมือนเขาก็มองเห็นแค่ฝั่งพ่อว่าพ่อดูเสียใจมากนะนู่นนี่แต่ว่าแม่ดูแบบเฉยเฉยหรืออะไรประมาณเนี้ยเออมันก็เลยเป็น feel นั้น
ใช่ คือพ่อ เออแม่ดูเฉยแถมเริ่มต้นใหม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็เลยอาจจะแบบ
มันเลยยิ่งเป็นเหมือนแบบ
ผ่าน
ทำให้เด็กคนหนึ่งอคติกับแม่ด้วยแหละ
ผ่านไป
ใช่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 
อืม
แต่สิ่งที่เขารู้นะตอน
เลยแบบเอยไม่อยากมาเจอแม่
ใช่
แล้วก็เลยแล้วก็เลย
ด้วยองค์ อืม
เมื่อกี้พี่ออมว่าอะไรนะ
ดือคือมันทำให้เขาไม่จอยกับแม่อะ
อ่าอ่า
อืม
ด้วยองค์
แล้วมันก็
อืม
เขาเรียกว่าองค์ความรู้ด้วยข้อมูลทั้งหมดที่เขามีอยู่นะตอนนี้
อืม
ใช่ มันเหมือนฟังความข้างเดียวอยู่ประมาณหนึ่ง
แล้ว
อืม
อืมอืมอืมใช่ใช่
ก็เลยแล้วก็เลยเอาเอาเอาปัญหาของตัวเองไป ไปไปบวกด้วยกับเรื่องของว่าที่พ่อกับแม่เป็น soulmate แล้วก็เลยเอาสิ่งที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่ไปผสมเข้าไปใส่ก็เลยพานทำให้เห็นว่าเพราะแบบนี้ไงมันถึงมันถึงไม่มันถึงอยู่ต่อไม่ได้มันถึงแตกแยกมันถึงอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เนาะ
อืม อืม อืม
เข้าใจนะคือเรารู้สึกว่าเหมือนน้องแตกสลายแหละ อี พี นะน้องแบบ bad day อ่ะ คือผิดหวังจากหลายๆเรื่องเออทั้งที่แบบเข้าใจว่าอุ๊ยเราอุตส่าห์ได้เจอ soulmate แล้วเปิดใจให้เขาแล้วแบบเรามาคุยกับเขาแล้วแต่ในวันหนึ่งแบบเฮ้ยเขาบอกว่าเขามีคนที่ชอบแล้วเราก็เป๋ไปแล้วรอบหนึ่ง
อืม
จนมาโดนยุ
อืม
มาโดนยุว่าแบบเฮ้ยมึงจะไปสนใจทำไมมึงก็คุยเลยพอจะคุยจริงๆได้เจอจริงๆก็ได้รู้สึกว่าแบบเออก็พลาดอีกพอรู้สึกว่าเขาเองก็มีความสัมพันธ์กับคนอื่นอยู่จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่ง
อืมอืม
มาตลอดเลยนะเว้ยว่าซีนแบบนี้ต้องมาแน่เลยอ่ะคือเนี่ยรู้สึกว่า เนี่ยเคยอ่านเรียนเวิร์และคิดเรื่องนี้ตลอดเลยว่าแบบจริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ จะจะอิ่วมากๆเลยถ้าเกิดถ้าเกิดแบบ
เราได้ยิน soulmate กำลังทำอะไรบางอย่าง
เราไป โอเใช่ใช่ใช่คือเนี่ยเคยคิดมากมึงว่าแบบ
เออเออเออ
เฮ้ยมันมันต้องแบบโคตรจะแบบไม่โอเคมากๆเลยอย่างเงี้ย ต่อให้เราจะชอบหรือไม่ชอบเขาอะมันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องมาฟังแล้วรู้สึก
ใช่ใช่
คือคือคือ
มันเป็น feel เหมือนเหมือนจับได้ว่า
คือ
ใช่
แฟนนอกใจ <laughs> ประมาณนั้น
ถูกแถมเราแม่งไม่มีแผนตั้งรับด้วยเพราะเราไม่รู้ว่าอีเหี้ยฝนจะตกตอนไหนแล้วฝนจะตกแต่ฝั่งกูหรือฝั่งเขาแล้วเสียงเขาจะมาเมื่อไหร่คือมันเหมือนแบบ
ถูก
ป้องกันอะไรไม่ได้ด้วย
เราไม่ได้ ต้องอะไรไม่ได้แล้วมันก็มาจริงๆอ่ะคือน้องแปลสลายมากแบบแบดเดย์ซ้ำซ้ำซ้ำเข้าไปอีกแล้วยิ่งพอมาเจอเรื่องที่บ้านเลยรู้สึกว่าแบบ มันยิ่งตอบคำถามเขาว่าแบบ soulmate คือแม่งโคตรแบบแม่งโคตรไม่จริงแม่งโคตรแบบ
อืม
ไม่ใช่
ไม่ไม่เออไม่มีเหตุผลอะไรกับการที่กูต้องพยายามให้
เออ
เชื่อในเรื่องนี้เลยเพราะว่ามันก็มีบทพิสูจน์มาเป็นสิ่งใกล้ตัวมากๆว่า
อืม
พ่อแม่เลิกกัน
มันไม่สำ เออมัน มันไม่ได้มีผลอะไรขนาด
คือ soulmate ก็ไม่จำเป็นจะต้องมาคู่กันอะไรแบบนั้น
ถูก
อืม
soulmate ให้ตายแล้วยังไงอ่ะก็แต่งงานใหม่ได้นี่
อืม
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 ใช่อะไรอย่างนี้
ใช่แล้วมันเหมือนสะท้อนว่าเป็น ตัวเองว่าแบบแล้วถ้าเราชอบเขาอยู่ฝ่ายเดียวยิ่งไปได้ยินเขามีความสัมพันธ์กับคนอื่นน่ะน้องยิ่งรู้สึกว่าวันหนึ่งน้องก็จะเป็นเหมือนพ่อตัวเอง คิดออกไหม
อืม
มันก็เลยเหมือนแบบประเด็นดังชีวิตอะซึ่งแบบเออเรารู้สึกว่าทำได้ดีนะคือแสงใต้ดู
ใช่ใช่ อืม
ดู ลวนอะชีวิตแบบติด
ดู ดูเป๋ไป
ใช่
บั๊กอะ
จริง
เป๋เป๋
ดูเป๋ดูเป๋เออแล้วเราก็รู้สึกที่อย่างน้อยคือในความที่เขาเป๋เขายังมี ความแบบรอบๆตัวแสงเทียนลมฝนอะไร มึงเคมีลมฝนนะ
ดีมาก
กลัวเกาหัวเลยอ่ะ
ดีมาก
คือเนี่ยรู้สึกเลยว่าแบบ มันจะอีลุงตุงนางมา
ๆมันจะยากแน่มันยากแน่
เออเออเอออันนี้ออกออกตัวก่อนนะว่าใครรู้ก็ไม่อยากอย่า spoil นะคือฉันแบบไม่รู้เลยไม่เคยอ่านนิยายไม่เคยดู ทุกบทสัมภาษณ์ทุกอย่าง ไม่รู้และไม่อยากรู้ด้วยนะคะอันนี้แบบขอความร่วมมือเลยขอเดาจากนะตอน อี พี สองนี้ก่อนละกัน คือนี่รู้สึกว่า เคมีสองคนนี้คือมันดีมาก <laughs> มันดีมาก
ได้นะ
อะ เออคือเรารู้สึกว่า
คือใน ในวันที่เราเป๋แล้วมีคนหนึ่งมาชุบชู
จริงแล้วมันเป็นการ
ชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน
ชูใช่มันเป็นการชุบชูที่ไม่ใช่การเข้ามา flirt ด้วยมันเป็นการชุบชูที่ ที่ชอบในสิ่งเดียวกัน
ไลฟ์สไตล์
ซึ่ง
เออ
เหมือนกัน
เขาเอง ใช่เขาเองก็รู้สึกว่าตัวเขาเองไม่ได้มีเรื่องที่จะคุยกับใครได้บ่อยๆอยู่แล้วอะเป็นเด็กค่อนข้างที่จะแบบเก็บตัวด้วยประมาณหนึ่งทำงานยังไม่อยากจะเข้าออฟฟิศไปทำงานเลยชอบที่จะอยู่คนเดียวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าเป็นเด็กที่
อืม คือรู้จักแค่พี่โบ
ใช่คือไม่ได้แชร์เรื่องส่วนตัวของตัวเองหรือความชอบของตัวเองกับใครได้ง่ายๆแต่พอมันมาเจอคนที่แบบ ตาเขาเป็นประกายขึ้นมาเลยอ่ะ คือตอนนี้ถ้าพูดกันตรงๆก็คืออีพิพัฒน์ติดลบอยู่ลมฝนคือบวกพันทุกคน
อืม
เออเข้าใจเลย
เออคือรู้สึกว่าแบบ มันน่ารักด้วยด้วยความที่เขาเข้ามาด้วยความแบบต่างคนต่างปรารถนาดีอะ ต่างคนต่างเออมาแชร์กันในในเรื่องที่ตัวเองชอบแล้วดันคลิกกันหรือหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าเออจริงๆเส้นเรื่องของสองคนนี้น่ารัก
อืม
ไม่รู้แหละว่าจะเล่ามาเป็นแบบรักสามเศร้าสี่เศร้าห้าเศร้าหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าสองคนเนี้ยเออน่ารัก cast ดีด้วยคือรู้สึกว่าเป็นเคมีที่ถ้าเขาไม่ได้เจตนาทำให้เราไปชอบในเส้น
อืม
love line ก็คือทำสำเร็จอยู่ดีเพราะว่าเคมี love line มามากเลยอะสองคนเนี้ยรู้สึกว่าสามารถทำให้คนไขว้เขวได้ในประเด็นที่แบบ
อืม
เออเราจะเชียร์พระเอกได้อย่างเต็มร้อยแค่เพราะว่าเขาเป็น soulmate ได้จริงๆไหมหรือแบบด้วยสิ่งที่ตอนเนี้ยพระเอกเองเขาก็ทำคือเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเขาไม่ได้มีใครเขาก็สามารถที่จะ
อืม อืม อืม
one night หรือมีความสัมพันธ์กับใครหรือมีแฟนหรืออะไรคือยังไม่มีการเฉลยอะไร
อืม
อืม
ทั้งหมด คือก็ไม่เลือก ถามว่าคุณพัดผิดอะไรก็คือไม่ผิด
ไม่ผิด
อืม
ไม่ผิด
ไม่ผิดเลยใช่มันก็เลยกลายเป็นเหมือน
คุณพัดยังไม่รู้ด้วยว่า soulmate เขาคือใคร
ยังไม่รู้ เขายังไม่รู้ด้วยซ้ำแถมนี่ว่าพล็อตไม่น่าลึกขนาดนั้นคิดว่าคนที่เขาชอบก็น่าจะเป็น
ถูก
ก็คือจะเป็น
แสงใต้แหละ อืมก็น่าจะเป็นน้อง
ใช่เราก็คิดว่ากันนะ
แหละ ใช่เขาก็คือเป็น feel เหมือนแบบกำลังจะทำความรู้จักโดยที่ไม่ได้รู้ว่า เออแต่ความแฟร์ของเขาก็คือ
แสงใต้คือ soulmate
ใช่ความแฟร์ของเขาก็คือแบบเหมือนเขาเจอไปแล้วแล้วเขารู้สึกว่า soulmate เขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาก็
อืม
อืม move on ไปซะ
อืม ใช่มันก็เคมีของแต่ละตัวละครมันก็น่ารักอยู่นะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมีมิติของการที่แบบ
น่ารัก
มีเส้นเรื่องที่ยังไม่ได้เฉลยร้อยเปอร์เซ็นต์อะแต่ว่าแต่ละคนก็คือ
ให้เราได้ติดตามให้เราได้ลุ้นเนาะ
ใช่ เออมีมิติในการที่แบบเขาจะเลือกยังไงหรือสิ่งที่เขาพูดจะเป็นอย่างที่เราคิดไหมคือมันเป็นแบบนัยยะอยู่ ว่า
อืม
อุ๊ยอะไรยังไงนะและ part ของแสงเทียนกับลมฝนเองที่แบบ เปิดมาก็คือ conflict หนักหนามากอะไรเงี้ยจะค่อยๆแบบ อืมแต่ก็คิดว่า
คลี่คลายได้ยังไง
ก็คู่รองแหละแต่แบบ มันจะ landing ไปใน way ไหนถ้าสุดท้ายแบบเฉลยแบ่บกูชอบพี่มึงคือว่าจริงๆอ่ะมันจะยิ่ง
ใช
เออ
ประดังลุงลังหรือเปล่า
ดูดูน่าจะอีรุงตุงนางอยู่
หรือแบบ จริงหรือแบบมึงจะยังไง
แล้วแบบ มึงนึกออกไหมพวกแบบปากแจ๋วอะก็คือจะชอบตกหลุมรักเขาก่อน
เสมออ่ะอีลูกกูอ่ะ
เออ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ
แล้วในวันหนึ่งถ้ารู้ว่าเขาแบบชอบพี่คือจบนะ
ใช่
อีแกน่ะ
ก็คือมันจะอีลุงตุงนางจริงๆก็นี่ก็รู้สึกเหมือนกันว่าแบบเออมีความอีลุงตุงนางสูงอยู่ จากคาดเดาจากการแบบคาดเดาตามแบบ
แต่
อืม
บริบท
แต่ก็เป็นแต่ก็ถือว่าทำให้เขาได้มีความใกล้ชิดกันกับผ่านการทำโปรเจกต์งานกลุ่มงานคู่ในครั้งนี้นะคะก็จะ
ใช่
อืม
จะตีกันอยู่อี
เป็นการ
พี หน้า
ตีกันอยู่ อี พี หน้าจริงแต่ว่าเธอตอนที่เขาไปเล่นหนังสั้นให้พี่ปิงปองอ่ะ
ตีกันอยู่
เคมีเคใจดีมากไอ้ตรงที่แบบว่าคุยกันใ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 นบทในบทน่ะ
จอน
สระ
ดูเขา
แมว
น้ำสระน้ำ
อืมในสระน้ำอ่ะ เลิศ
น่าร
น่ารักั
ก
เคมีน่ารัก
เนาะ
อืม
เธอคุณ
แล้วก็มีไอ้เจ้าดื้อเป็นตัวกาวด้วยเพราะพอคู่หลัก
ใช่เจ้าดื้อก็คือ
เราดื้อ
อยู่บนตักคุณพัดก็คือแมวแงว
น่ารัก
จริง
น่ารักมากเลย
คุณพัดคุณพัด
เป็นที่รู้
น้องอ่ะ
คุณพัดหล่อมาก
ที่รู้สึกว่าแบบว่า คุณพัดน่าจะ น่าจะเดินหน้าจีบดูจากดูจาก สไตล์อ่ะ อืมแต่อยู่ที่น้อง
ดูจากลักษณะเนาะ
ได้ดูเหมือนแบบเขาก็ปักธงอยู่นะว่า เออเขาแบบถ้าที่เราเดามันถูกอะเนาะอืมว่าคนที่น้องใหม่
ก็ดูแบบ มีการเข้ามาคุยมาอะไรอยากทำความรู้จักต่างๆเนาะมันก็ดูเป็นไปได
อืม จริง ว่าน่าจะ
้
แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ยากก็คือตัวน้องเราเนี่ยแหละที่แบบ รู้อยู่แก่ใจว่าเขาเป็น
ความรู้สึกเนาะ
ใช่แล้วก็แบบไม่ได้อยากจะลงเอยกับ
อืม
soulmate ตัวเองแล้วนะตอนนี้ว่าแบบเพราะว่ากลัวว่าประวัติศาสตร์จะต้องซ้ำกับพ่อตัวเองหรือเปล่า
อืมอืม
มันน่าจะยากตรงนี้
คุณพัดต้องทำให้น้องเปิดใจ
คือรู้สึกว่า ดราม่า ดราม่าหนักแน่เลยอะ ต้องมีเส้นเรื่องของดราม่าแน่ๆเพราะว่าครอบครัวเองก็หนักอยู่ ไหนจะแบบ
อืม
อื่นใดความสัมพันธ์อีกเนาะอืม
อืม
ค่อนข้างแบบ
อืมใช่
เออแต่ถือว่าเปิดมาได้ดีจริงๆคือนี่รู้สึกว่า ดูได้เพลินๆเลยอะ
อืม
แล้วก็ชอบที่มันไม่ได้แบบทำให้เราคาราคาซังสมมติว่าสัปดาห์เนี้ยเราคาราคาซัง อี พี หน้ามันก็จะมีการเฉลยไล่ๆไปไม่ได้แบบ ทับทับทับอะไรขนาด
ทิ้งไว้นาน
อืมอืมอืม
ใช่อย่างเช่นครั้งที่แล้วที่เราเดาว่าแบบเขาหมอคนหรือหมอหมานะอะไรเงี้ย
เออ
เออ
อี พี นี้เฉลยเลย
เฉลยเลย
เออคือรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ปล่อยปมปล่อยปมเยอะแต่ว่าก็ค่อยๆคลี่คลายได้ดีนะ
หมอแมวหมอหมา ค่อยๆเคลียร์อืม
ค่อยๆค่อยๆขมวดมาอยู่
เนาะ
อืม
เออถือว่าแบบ
ไม่ไม่สะสมนาน
ใช่ถือว่ายังเป็นกราฟที่พุ่งอยู่หูเป็นกำลังใจให้
จริงแล้ว
อืม
อีกอีกอันหนึ่งที่ชอบเราเรารู้สึกว่าจังหวะ comedy ของการกำกับซีรีส์เรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่าจังหวะเขาลงพอดีเป๊ะมากในการ
อืม
การปล่อยมุกโบ๊ะบ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าจังหวะเขาดีมากมันมันเลยมันเลยทำให้เราเรารู้สึกขำไปด้วยอ่ะคือบางครั้งที่เราดูอ่ะถ้าจังหวะมันไม่มันไม่ใช่อ่ะแล้วมันก็จะแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะรู้ว่าแต่พออันเนี้ย
อืม แห้งแห้งแห้ง
แห้งๆอ่ะแต่พออันเนี้ยเราเรารู้สึกว่าจังหวะที่เขาปล่อยออกมามันถูกต้องมันมันพอดีอ่ะแล้ว ตอนเราเรียนก็คือเราขำพร้อมกันเพราะว่ามันตลกจริงๆไอ้จังหวะไอ้ตอนซีนแบบนั้นอ่ะ
น่ารักน่ารัก
เนาะ
character เพื่อนอะไรน่ารักด้วยเนาะ
ใช
แก๊ง่เพื่อนก็ character คนที่
เออจริง
คนที่คลินิก อืม
อืม
เออ
รู้สึก
น่ารัก
แพทมาแบบเป็นแก๊งที่แบบน่ารักดีเออเคมีส่งเสริมกัน
จริงจริง
จริง
คุณหมออะไรอย่างงี้ก็น่ารักกันหมด
ขนาดเจ้าเจมยังเอาอยู่เลยอ่ะอืม
จริงเจมเป็นสีสันมาก
สุด
<laughs> ชอบมาก
ใช่เออนี่แบบ รู้สึกว่าแบบเรื่องนี้น้องเกิดมากเลยนะเป็นกำลังใจให้มากๆเพราะว่าแบบ
อืม
นี่ก็ดูน้องไปรับเชิญหลายเรื่องเออฉันว่าเรื่องนี้เธอดีที่สุดเจมส์จริงๆด้วย
น่ารัก
ด้วยความที่สไตล์ผู้กำกับอาจจะเก่งด้วยอ่ะผู้กำกับสามารถที่จะดึงศักยภาพของ ของคัดที่ดีที่สุดออกมาได้จริงๆอ่ะอืม
อืม
ก็เลยส่งเสริมให้ ให้แบบธรรมชาติเนาะ
เนาะ
ไดอะล็อกเอออะไรเอ่ย
อย่างตอนอย่าง
เป็นพี่ปิงปองที่แบบเอ็นดูมาก
อย่างอย่างตอนเจบิวใช่ไหมเจโบหรือเจบิวนะ
เจโบ
คนไหน
เจโบเจโบแอ
เจโบ
อ๋อเจโบ
มแปร์แอมแปร์อะแอมแปร์
อ่ะแอมเจโบ
เจโบเจโบ ยีก็คือก็คือแบบ
<laughs> ตลกมาก
ตลกมาก เจโบคืออ้อมเจโบคืออ้อม
ธรรมชาติมาก กูมากมึงกู
เจ เจโบคืออ้อมใจ
จริง เจนนุ่นโบมาก
เออ
กูมากเอเนจีแบบนี้เรียกแบบนี้เลยอะ ขี้เมาแบบนี้เลยอะ
น่ารักมากนะแบบดีเขาก็แบบคอยคอยเชียร์คอยสนับสนุนน้องเนาะ
น่ารัก เป็นสายซับเป็นสายซับที่ดีมากๆเป็นพี่คนเดียวในชีวิต
อืม จริง เชียร์ให้น้องแบบคุยมาตลอด จริงรู้จักสนิทอยู่คนเดียว
แต่ไตเติ้ลของ อี พี ถัดไปอะน่าสนใจอยู่เพราะดูดูดูคุณพัดเขาก็เดินหน้าอยู่
และดูความความ
แบบ
พยายามอยู่
สัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของคู่หลักน่าจะคืบหน้าเพราะว่าได้มีการบอกความรู้สึกบางอย่างออกไปแล้ว
เนอะน่าน่าจะได้มีอะไรเฉลยไปอีกนิดนึง
เออ
นิดนึงอ่ะใช่
เพราะว่าน้องมาดูแบบกลุ่มกลุ่มเมาเมามันน่าจะพูดอะไรออกมา
ใช
จริ่ง
จะได้รู้หรือยังว่าเป็น soulmate กัน
เป็น soulmate จริงจะได้
เออ
เออ
รู้หรือยัง หรือยังไง
ใช่
แล้วถ้ารู้แล้วแบบเดินเกมกันยังไงต่อเนาะ
จริง ใช
ต้องมารอ่ดูว่าแบบ
ใช
สุดท้ายแล้วคู่เนี้ยใครจะเป็นคนแบบ
่ จริงจริง
เริ่มต้นความสัมพันธ์เดินกันแน่นะคะทุกคน
อืม เนาะ
ฝากด้วยสนุก
ก็ต้องแบบเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยเนาะน้องๆส่องเก่งจริงคือพี่ปอนบอกว่า
มาก
ต้องดูนะระวังน้องๆเขาค่อนข้างจะส่องแฮชแท็กบ่อยส่องเก่งมากก็ส่องเก่ง
อืม
ก็ส่องมาเมนด้วย
จริงน้องก็แบบมาเมนก็คือแบบ เอ็นดูมากทุกคนก็คือขอบคุณมากเป็นกำลังใจให้เนาะทุก
จริง เป็นกำลังใจให้
ทุกคนเลย
ใช่ครับ
จริง
น่ารัก
ผม
เลย
ก็เดี๋ยวเรามารอติดตามกันใน อี พี หน้านะครับ อี พี สามว่าเรื่องราวมันจะ
อีพีสามแล้ว
เป็นยังไงนะครับคืบหน้าเข้มข้นแค่ไหนดราม่าจะหนักหน่วงแค่ไหนฝนตกจะหนักหรือเปล่านะคะ
เป็นยังไง
อย่ารีบดราม่าค่ะอย่ารีบ
ทุกคน
เนอะ
ใจเย็นๆกับ
เพิ่งแบบสาม อี พี เอง
ใช
เลื่
อีกยาวไกลอ่ะ
น เลื่อนเลื่อนไปก่อนหนู
ถูกต้องครับผมงั้นเดี๋ยววันนี้ก็เอาไปเท่านี้ก่อนและเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีค่
อืม
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะ
ตามไปดูเต็มๆได้ใน iQIYI นะจ๊ะ
ไอชีอีจ้า